เหตุตรงนี้แหละมันมีผลต่อตัวนักเรียนโดยตรงนะครับมันมีผลอย่างไรบ้างเขาจึงบอกว่า เหตุที่นักเรียนพบเห็นเนี่ยปัญหาตรงนี้นะครับครูจะบอกนักเรียนให้ ปัญหาของเด็กวัยรุ่นเราจะย้อนลึกลงมาดูตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าปัญหาทางด้าน อะไรครับ เออจิตใจและอะไร และอะไรครับ เออจิตใจและอารมณ์ นี่คืออะไร ใจนี่คืออะไร เอออารมณ์ ใจกับอารมณ์ บางคนบอกว่าให้นึกถึงใจเขาและ ใจเราเขาจึงบอกว่า ปัญหาทางด้านจิตใจเนี่ยมันมีผลตรงนี้ครับนักเรียนก่อนที่จะเข้าสู่สู่เนื้อหานะครับ เขาบอกว่าปัญหาทางด้านจิตใจเนี่ย นะครับดูให้ดีนะครับ ปัญหาทางด้านจิตใจเนี่ยหนึ่ง มันมีผลทำให้นักเรียนจดตามได้นะครับมันมีผลทำให้ เด็กเป็นไงครับ โอ้มันมีผลทำให้เด็กดื้อ เนี่ยไอ้หน้าตาหัวใสๆตาแบ๊วๆอย่างเงี้ย ดื้อ อะไรคือเด็กดื้อ เด็กดื้อก็คือเด็กที่ไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่และมีพฤติกรรมที่ไม่ดี ใช่ไหม ใช่ไหม เด็กดื้อพ่อแม่บอกมักจะบอกเราว่าไอ้เด็กดื้อ ดื้อไหมครับ เด็กดื้อในที่นี้หมายถึงไม่เชื่อฟังใคร ผู้ใหญ่หรือพ่อแม่พฤติกรรมไม่ดีไปในทางที่ก้าวร้าวเกิดขึ้น ต่อไปครับผลของจิตใจทางด้านอารมณ์เด็กที่มีปัญหานะครับก็คือจะเกิดจากเด็กมีที่มีพฤติกรรม อะไรครับ เออเด็กที่มีพฤติกรรมก้าวร้าว มีผลนะครับตัวเนี้ยคือจิต จิตเนี่ยมันมันเป็นตัวบังคับใจเลยล่ะครับเขาจึงบอกว่า เขาจึงบอกว่าเด็กที่ก้าวร้าวเนี่ยมักจะมีความรุนแรงในพฤติกรรม สังเกตเพื่อนๆดิ ไอ้คนไหนที่ขี้โมโหขี้หงุดหงิดพวกเนี้ยมีความรุนแรงสูง ความรุนแรงทางด้านอารมณ์ด้วย นะครับจับขึงพืชจับกัดจับแทะ พวกขี้โมโหนะครับพวกนี้ ต่อไปครับผลทางด้านจิตใจและอารมณ์ที่เรามักจะเจอกันนะครับคืออยู่ในกลุ่มของพวกเด็กอะไรครับ ลองเดาสิครับไม่ใช่เด็กแว้นเด็กอะไร ไม่ใช่เด็กแนวครับเขาเรียกว่าเด็กอะไรครับ เออเด็กเกเรเราอยู่ในกลุ่มนั้นไหมเด็กเกเรก็คืออยู่ในกลุ่มของพวกแสดงออกใน ในทางที่ต่อต้านสังคม เช่น นักเรียนก็ต่อต้านอยู่สม่ำเสมอนะ โรงเรียนบอกว่าให้พับถุงเท้านักเรียนก็เป็นไงครับดึงถุงเท้านักเรียนบอกให้ตัดผมสั้นทรงนักเรียนนักเรียนก็เป็นไง ไปซอยผม นักเรียนบอกให้ตัดผมเตียนนักเรียนก็เป็นไงครับไปโกนเลย อย่างเนี้ยเขาเรียกเป็นเป็นผลต่อต้านทางสังคมนักเรียนจัดอยู่ในกลุ่มของพวกอะไรครับเกเร ไม่เป็นไรนักเรียนนั่นคือบทอีกอันหนึ่งไม่เป็นไรนักเรียนไปบวชมานะครับไม่เป็นไร อ้าวต่อไปครับ ในที่สุดเนี่ยทั้งหมดสามอันเนี่ยนะครับ ทั้งหมดสามอันเนี่ยมันจะย้อนมาสู่อันนี้ครับคืออะไรนักเรียนรู้ไหม นักเรียนบอกว่าเด็กมีปัญหา นักเรียนบอกว่าเด็กมีปัญหาใช่ไหมครับก็คือเด็กอยู่ในกลุ่มของพวกนี้ครับ โอเคเก่งมาก ตรงนี้สังคมต้องการครับ เด็กที่มีผลต่อปัญหาของเด็กวัยรุ่นเนี่ยทางด้านจิตใจและอารมณ์เนี่ยเด็กจะเจอปัญหาเด็กดื้อเด็กก้าวร้าวเด็กเกเรในที่สุดเด็กกลุ่มนี้จะเป็นเด็กพวก โรคประสาทก็คือมีความผิดปกติทางด้านไหนครับ เออมีผลปกติทางด้านจิต จิต ไม่ใช่จิตจิตวอกแวกนะครับมันเป็นจิตที่มีความประพฤติที่ผิดปกติ แต่ตรงนี้สำคัญนะครับ โรคประสาทเนี่ยสามารถอยู่ในสังคมได้ไหมครับ ได้ แต่ที่สำคัญกลุ่มที่เป็นโรคประสาทเนี่ยจะไม่มีความเพ้อเพ้อฝันครับถ้าใครอยู่ในกลุ่มที่มีความเพ้อฝันเนี่ย คือกลุ่มพวกไหนครับ เออกลุ่มพวกบ้า อยู่คนเดียวในโลกตัวเดียว นะครับ อย่างเนี้ยกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่น่ากลัว เดี๋ยวเรามาดูว่าปัญหาของความขัดแย้งของเด็กเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ยังไม่ได้เข้าสู่เนื้อหานะครับแต่อยากให้นักเรียนเห็น นักเรียนลองมาดูย้อนภาพตรงนี้ครับ ภาพนี้นะ ถ้านักเรียนเห็นเด็กที่มีปัญหาทางด้านจิตใจและทางด้านอารมณ์เนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวครับ เพราะอะไร หนึ่ง ปัญหาของเด็กฟังให้ดีนะครับ ในความขัดแย้งของเด็กเนี่ยที่เด็กส่วนมากเนี่ยมักจะจะใช้อารมณ์ตนเองเป็นหลักมีความคิดอิสระเกิดความขัดแย้งเนี่ยมาจากปัญหาอย่างนี้ครับตั้งใจฟังนะไม่มีในสไลด์นะครับแต่นักเรียนตั้งใจฟังนะครับหนึ่ง เด็กจะมีความรู้สึกเป็นของตัวเอง มากเป็นพิเศษ ความรู้สึกของเขาก็คืออะไรครับ คือความรู้สึกที่ต้องการมีอิสระในความคิดของตนเอง ถ้าพ่อแม่มาบังคับให้ทำนักเรียนอยากทำไหมครับ ไม่ทำเพราะเด็กอย่างพวกเราคือพ้นจากวัยเด็กมาแล้วจะเป็นวัยอะไรครับ วัยรุ่นเป็นวัยผู้ใหญ่ขึ้น เราจะเกิดความขัดแย้งและความข้องใจสม่ำเสมอในครอบครัวทุกวันนี้จริงไหมครับ พ่อแม่จะสั่งให้ทำอะไรเราก็มีความรู้สึกว่าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้เพราะเราจะไปทำอย่างอื่นก่อนเราเริ่มมีความคิดเป็นของตนเองแม่บอกอย่าไปเที่ยวเลยอันตรายแต่เราก็ตอบตัวเองว่าไปเที่ยวได้ไม่เห็นเป็นไรเพราะไปกับเพื่อนๆเนี่ยมันเกิดความขัดแย้งและเกิดความคับข้องใจกับพ่อแม่ตลอดเวลาว่าทำไมพ่อแม่จึงไม่ให้ไปเที่ยว นะครับนี่คือเหตุผลของเรานะแล้วก็พวกนี้จะมีความคิดอิสระเป็นการกระทำของตนเอง เด็กกลุ่มเหล่านี้จึงเกิดพฤติกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นและสิ่งที่เขาต้องการในกลุ่มเด็กวัยพวกเรานะครับก็คือต้องการให้คนอื่นชอบตัวเราเอง นั่นก็หมายความว่าให้คนอื่นจะชอบตัวเราเองก็คือยอมรับในกลุ่มเพื่อนในกลุ่มเพื่อนต้องยอมรับใครครับ ตัวเราเช่นเพื่อนเขาแต่งกายยังไงเราก็จะเลียนแบบอย่างนั้นเขาใส่สายเดี่ยวเราก็สายเดี่ยวตามเขาใส่เกาะอกเราก็เกาะอกตามเขาใส่ทูพีซเราก็ทูพีซตาม ทีนี้การปรับตัวตรงนี้มันมีความสำคัญไปดูย้อนหลังกับผู้ปกครองครับถ้าผู้ปกครองเห็นว่าทำไมเด็กกลุ่มเหล่านี้มีปัญหา ไม่สามารถอยู่กับครอบครัวได้ผู้ปกครองเขาจะถือทิฏฐิตรงนี้ครับหนึ่งผู้ปกครองถือว่าตนเองนั้นเป็นผู้ปกครองต้องควบคุมพฤติกรรมของเด็ก นี่คือความคิดของผู้ใหญ่สอง เด็ก ต้องการให้ผู้ใหญ่นั้นปฏิบัติตามตามที่เด็กคิดแต่ผู้ใหญ่เขาไม่คิดอย่างนั้นเพราะผู้ใหญ่เขาต้องการให้เด็กนั้นอยู่ในควบคุมพฤติกรรมของใครครับ ของผู้ปกครองเองตามที่ผู้ปกครองต้องการจึงเกิดความขัดแย้งกันกลุ่มเหล่านี้เขาเรียกว่าเกิดภาวะช่องว่างระหว่างวัยเด็กกลุ่มเหล่านี้จึงหนีออกจากไหนครับ เก่งมากหนีออกจากบ้านปรบมือให้ตัวเองหน่อยที่ตอบในใจ เก่ง อ้าวทีนี้ ครูจะให้นักเรียนวิเคราะห์ตรงนี้แล้วตอบครูด้วยนะครับว่าปัญหาของเด็กในสภาพปัจจุบันเนี่ย อ่ะลองดูตรงนี้ อันนี้เป็นภาพหดหู่นะครับ มันเป็นปัญหาของการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง ทางจิตใจอารมณ์และสังคมเหมือนกัน ครูตั้งหัวข้อว่า สาเหตุของการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์เนี่ยมาจากสาเหตุอะไรบ้าง ผู้หญิงคนหนึ่งเกิดการตั้งครรภ์ ปัจจุบันนี้เด็กหญิงที่ตั้งครรภ์อายุน้อยสุดก็คืออยู่ม สอง ตั้งครรภ์คลอดแล้ว ก็คือวัยใครครับ วัยเราแหมกำลังเจริญเจริญเต็มที่เลยไข่สุกออกมาแค่สองสามฟองอสุจิกำลังขับเคลื่อนนักเรียนก็ประเดิมซะละ คิดว่าสาเหตุของการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์มาจากอะไรจดลงไปทำในสมุดเลยครับ คนละข้อสองข้อแล้วเดี๋ยวคุณจะถามนักเรียนนะครับ ปลายทางด้วย เอาแล้วครับครูคิดว่าพร้อมแล้ว อ่ะกล้อง หน้าคนไหนโผล่ที่จอทีวีคนนั้นตอบนะครับ โอ้ยตื่นเต้น หัวใจทำงานอีกแล้วครับ นะปลายทางคิดด้วย คือครูอยากให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิดนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้น คนไหนคนไหนกล้องกล้องนิ่งคนไหนคนนั้นตอบเลยนะครับ ยิ้มที่ยิ้มหวานยิ้มหวานเออนั่นแหละใช่เลยอ่ะ นักเรียนครับ ปัญหามาจากอะไรบ้าง เพราะเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูการปรับตัวนะครับ อะไรนะครับ แต่งตัวไม่เหมาะสมนี่คือเกี่ยวกับปัญหาการปรับตัวทางเพศด้วยไหม อ่ะนักเรียนในมุมมองของนักเรียนพฤติกรรมอะไรที่เป็นการแต่งตัวที่ล่อแหลมแล้วไม่เหมาะสมล่ะครับ ทำให้มีเพศสัมพันธ์ได้ เช่น แต่งตัวไม่เหมาะสมในความรู้สึกของเรานี่เป็นแบบไหน ไม่ใส่อะไรเลยในกลางตลาดนัด ได้ไหม ไม่ได้ แล้วมีเหตุผลอะไรอีกไหมครับ มีไหม มีเหตุผลอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วหนึ่งแต่งตัวไม่เหมาะสมแล้วมีเพศสัมพันธ์ได้แบบช่วยชาติประหยัดนะครับนุ่งน้อยห่มน้อยนะครับกระโปรงแค่คืบเดียวอย่างเงี้ยนะครับแมลงวันบินผ่านยังจ้าเอเลยว่ากูจะไปดีไม่ไปดีนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันตรายอ้าวคนต่อไป อ่ะพอดีเลยอ่ะตอบครับ
ปล่อยเนื้อปล่อยตัวค่ะ
ปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยไงครับปล่อยแขนปล่อยขาปล่อยหัวใจปล่อยตับไตไส้พุงปล่อยไงนักเรียน
แบบว่าไม่รักนวลสงวนตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องไม่รักนวลสงวนตัวบอกว่าพี่ไม่ต้องทำเดี๋ยวน้องทำเองได้ไหมครับได้นะอ้าวอ้าวคนต่อไป เก่งนะลูกศิษย์กูนี่เก่งนะ
อารมณ์ชั่ววูบค่ะ
อารมณ์ชั่ววูบวูบแบบไหนเป็นลม เขาจับมือแล้วโอ้ยเป็นลมเลย อ้าวเป็นแผนครับเขาจะได้อุ้มพาเราไปได้ง่ายไงไม่ต้องเดิน อารมณ์ชั่ววูบใช่ไหมครับมันมีปัญหาใช่ไหม อะไรคือวูบของเราครับ เดี๋ยวกูจะบอกให้ อะไรคืออารมณ์ชั่ววูบ เนี่ยคือเด็กปัญหาของพวกเรา พวกเราไม่รู้จักตัวเองไงเพราะผู้ชายนักเรียนจำไว้นะผู้ชายเนี่ยมักสร้างบรรยากาศให้เกิดความโรแมนติกอะไรบ้างที่เกิดบรรยากาศโรแมนติกเช่นผู้ชายเขารู้ว่าผู้หญิงทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชอบดอกไม้หรือชอบดอกกุหลาบยกตัวอย่างนะครับผู้ชายก็เอาดอกกุหลาบมาให้เราทุกวันทุกวันจันทร์ ชอบไหมครับ เริ่มชอบแล้วแหละ พอวันที่สามสี่แทนที่จะเป็นหนึ่งดอกทีนี้เป็นอะไรเลยครับ เป็นช่อเลยครับเราเทใจให้ทั้งช่อเลยนะอย่างนี้เป็นต้นอ้าวคนต่อไป สาเหตุเกิดจากอะไรครับเดี๋ยวไปดูสุภาพบุรุษบ้าง
เที่ยวกลางคืนและอารมณ์อ่อนไหวง่ายค่ะ
เชื่อเชื่อเชื่อฟังแล้วอ่อนไหวง่ายเขาจะให้ทำอะไรก็ทำใช่ไหมครับใช้นิ้วก้อยสะกิดเราก็เป็นไงครับเปิดใจให้เลยเหรอยกตัวอย่างเนี่ยคือสาเหตุอ่ะครูขอไมค์ไปดูสุภาพบุรุษบ้าง ปรบมือปรบมือให้สุภาพสตรี โอ้สอนเด็กม สอง นี่มันนะครับ นักเรียนกล้าคิดกล้าตอบกล้าทำ นักเรียน นักเรียนครับ พร้อมยังสุภาพบุรุษ นักเรียนมองกล้องแล้วทำตาหวานๆยิ้มไว้ อ่ะเชิญครับเห็นไหมผิวดำมีเสน่ห์เห็นไหมครับ <laughs> ดำสนิทสีไม่ตก อ้าวเชิญครับ
ออกเที่ยวกลางคืนครับ
อะไรนะ
ออก
ออกเที่ยวกลางคืนไปดูดเลือดแล้วครับ ไปทำอะไรนักเรียนไปทำอะไร
ก็ไปเที่ยวผับอะไรแบบนี้
อ๋อไปเที่ยวผับเต้นไปเต้นมาเสื้อผ้าหลุดทีละชิ้นใช่ไหมครับ ใช่ป่ะ เออผู้ชายเต้นไปเต้นมาหลุดหมด ใช่ไหมครับอันตรายใช่ไหม
ครับ
เวลาคนไปเที่ยวผับจะไปเจอสิ่งไม่ดีอะไรบ้างนักเรียน
ก็ ดื่มสุรา
อ๋อดูดื่ม
เจอคนที่ไม่ดีครับ
เจอดื่มสุราแล้วส่วนมากไปเที่ยวผับจะเจอคนที่ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับก็ไปพักผ่อนแต่เราไปสนุกใช่ไหม อ่ะคนต่อไป
การไม่ระวังตัวครับ
การไม่ระวังตัวทำไงครับเอาเอาเข็มไปจิ้มตูดเขา ทำไง ปัญหาที่เกิดการไม่ระวังตัวเพราะอะไรครับ
ไม่หลงหลงเชื่อผู้หญิง
โอ้ ถูกใจถูกใจ ถูกใจเก่ง เพราะเพราะอะไรเพราะอะไรมีเหตุผลไหม ไม่มี ในความรู้สึกของเรานะ เพราะปัจจุบันเนี่ยเพื่อนมีความคิดว่าถ้าหลงเชื่อผู้หญิงแล้วจะเป็นไงครับ เสร็จ ดีไม่ดีอาจติดโรคเอดส์มาด้วยใช่ไหมครับเพราะโรคเอดส์มาจากความสวยงามนะระวังนี่เพื่อนมีความคิดอีกแบบนะกูไม่บอกว่าผิดนะครับเอาคนต่อไปครับรูปหล่อ เห็นไหมผู้ชายสามคนดำหมดเลยโลกนี้หาขาวยาก <laughs> อ้าวคนต่อไปครับ
การใส่เสื้อผ้าครับ
อะไรนะครับ
การใส่เสื้อผ้าครับ
การสวมใส่เสื้อผ้าสวมไงครับให้มีอารมณ์ครับ เปล่านี่นี่คือความคิดของผู้ชายเขามองว่าการสวมเสื้อผ้าของผู้หญิงเนี่ยทำให้เกิดมีเพศสัมพันธ์ได้ใช่ไหมครับอ้าวสวมยังไง ในในความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่งเห็นเห็นผู้หญิงสวมเสื้อผ้าที่แบบแบบไหนจึงเกิดอารมณ์ครับเช่น ใส่เสื้อสายเดียว เอ๊ะนักเรียน คุณคุณยายที่อยู่ตามแถวบ้านครูอายุแปดสิบใส่สายเดียวเหมือนกัน เขาเขาเรียกว่าคอคอกระเช้าใช่ไหมครับ ทำไมไม่มีอารมณ์กันล่ะ เนี่ยครูจึงบอกว่ารูปรสกลิ่นเสียงมันทำให้เกิดอารมณ์ไหมครับ เกิดเขาเรียกจิตบำบัดเวลานักเรียนเครียดก็ฟังเพลง เครียดมากๆฟังเพลงร็อกมากๆฟังเพลงดังๆมันจะได้ผ่อนคลายมีใครเครียดร้องไห้ฟังเพลงสุนทราภรณ์ไหมครับไม่มีนะเครียดใหญ่ทีนี้ปรบมือให้ผู้ชายหน่อยนักเรียนเก่งมาก นักเรียนครับปัญหาทั้งหมดนั้นเกิดจากการเจริญเติบโตและการเปลี่ยนแปลงการปรับตัวของเรานักเรียนทีนี้มาดูประเด็นตรงนี้ครับการปรับตัวของเราเนี่ยเราต้องเรียนรู้สรีระร่างกายเราด้วยไปดูพร้อมกัน ตรงนี้จำเป็นนะครับ